เขื่อนฮูเวอร์ มหัศจรรย์วิศวกรรมที่เปลี่ยนโฉมหน้าอเมริกา เปิดฉากด้วยภาพมุมสูงของทะเลสาบมิดอันกว้างใหญ่ ทอดยาวสุดสายตา สะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับ เบื้องล่างคือกำแพงคอนกรีตมหึมาตั้งตระหง่านผ่ากลางหุบเขาอันแห้งแล้ง นั่นคือเขื่อนฮูเวอร์ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของมนุษย์ ความทะเยอทะยานที่กล้าหาญ และการปฏิวัติที่แท้จริงของอเมริกา ภาพค่อยๆ ซูมเข้าไปที่ตัวเขื่อน หลายทศวรรษที่ผ่านมา ก่อนที่กำแพงคอนกรีตนี้จะตั้งตระหง่านณจุดนี้ คือหุบเขาที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย ป่าเถื่อน และคาดเดาไม่ได้ แม่น้ำโคโลราโด สายเลือดแห่งภาคตะวันตกของอเมริกา ไหลเชี่ยวกราก ก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่ทำลายล้างชีวิตและทรัพย์สินของผู้คน ทิ้งไว้เพียงความสิ้นหวัง และในทางกลับกัน เมื่อถึงฤดูแล้ง แม่น้ำสายเดิมกลับเหือดแห้ง กลายเป็นเพียงทางน้ำเล็กๆ ที่แทบจะหล่อเลี้ยงชีวิตได้ไม่พอ ภาพตัดไปที่ภาพถ่ายเก่าๆ ของเมืองในภาคตะวันตกที่ประสบภัยน้ำท่วมและภัยแล้ง ประวัติศาสตร์ของเขื่อนฮูเวอร์ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของการก่อสร้างโครงสร้างทางวิศวกรรมที่ใหญ่โต แต่คือเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ การเอาชนะข้อจำกัด และการใฝ่ฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า แนวคิดในการควบคุมแม่น้ำโคโลราโด เริ่มต้นขึ้นมานานหลายทศวรรษแล้ว ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แต่ด้วยขนาดของโครงการที่มหาศาล ความซับซ้อนทางวิศวกรรมที่ท้าทาย และความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างรัฐต่างๆ ที่ต้องใช้น้ำจากแม่น้ำสายนี้ทำให้ความฝันนั้นยังคงเป็นเพียงแค่ความฝัน ภาพแสดงแผนที่แม่น้ำโคโลราโดและรัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แต่แล้วในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีเฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์ วิสัยทัศน์นี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ด้วยการผลักดันจากหน่วยงานที่เรียกว่า Bureau of Reclamation รัฐบาลกลางได้ริเริ่มโครงการอันยิ่งใหญ่นี้ขึ้น การสร้างเขื่อนที่สามารถกักเก็บน้ำจำนวนมหาศาล ควบคุมการไหลของแม่น้ำ และผลิตกระแสไฟฟ้า คือเป้าหมายหลัก แต่เบื้องหลังเป้าหมายเหล่านั้น คือความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวอเมริกันในภาคตะวันตกโดยสิ้นเชิง ภาพแสดงภาพวาดหรือแบบจำลองยุคแรกของเขื่อนฮูเวอร์ การก่อสร้างเขื่อนฮูเวอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หุบเขาที่ตั้งของเขื่อน Boulder Canyon ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Black Canyon เป็นสถานที่ที่มีภูมิประเทศที่ขรุขระ อากาศที่ร้อนจัด และเต็มไปด้วยอันตราย การทำงานในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ต้องอาศัยความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความรู้ทางวิศวกรรมขั้นสูง ภาพแสดงบรรยากาศการก่อสร้างในอดีต คนงานทำงานท่ามกลางความร้อนและฝุ่น หนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด คือการเปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำโคโลราโด เพื่อให้สามารถสร้างเขื่อนบนพื้นดินที่แห้ง การก่อสร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่ถึง สี่ อุโมงค์ที่เจาะเข้าไปในหุบเขา เป็นทางออกที่ชาญฉลาด อุโมงค์เหล่านี้มีความยาวรวมกันกว่า สามจุดห้า ไมล์ และต้องเจาะผ่านหินแข็งที่ยากต่อการทำงาน คนงานหลายพันคนต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการระเบิดหิน ซึ่งเป็นกระบวนการที่อันตรายอย่างยิ่ง ภาพแสดงภาพวาดหรือภาพถ่ายเก่าๆของอุโมงค์ที่กำลังก่อสร้าง ต่อมาเมื่ออุโมงค์ทั้งสี่ถูกสร้างเสร็จสิ้น ลำน้ำของแม่น้ำโคโลราโดก็ถูกเบี่ยงไปสู่สองอุโมงค์ โดยอีกสองอุโมงค์ถูกปิดเสียงไว้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างเขื่อนคอนกรีต การก่อสร้างเขื่อนนี้เป็นการใช้คอนกรีตจำนวนมหาศาล คิดเป็นปริมาณที่สามารถสร้างถนนลาดยางรอบโลกได้ถึงสองเส้น คอนกรีตที่ใช้ต้องมีคุณภาพสูงเป็นพิเศษ และต้องมีการควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแตกร้าว ด้วยปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการเซตตัวของคอนกรีต ภาพแสดงปริมาณคอนกรีตที่ใช้ สัดส่วนกับสิ่งก่อสร้างอื่น การระบายความร้อนของคอนกรีตเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการสร้างเขื่อน นักวิศวกรต้องออกแบบระบบท่อน้ำเย็นที่ซับซ้อน ฝังอยู่ในเนื้อคอนกรีตของเขื่อน เพื่อระบายความร้อนส่วนเกินออกไปอย่างต่อเนื่อง ท่อเหล่านี้ค่อยๆ ถูกเติมด้วยน้ำเย็นที่มาจากแม่น้ำผ่านระบบปั๊มน้ำที่ทรงพลัง เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมตลอดการก่อสร้าง ภาพแสดงการทำงานของท่อน้ำเย็นในเขื่อน ยิ่งไปกว่านั้น การสร้างเขื่อนฮูเวอร์ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการนำเทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆ มาใช้ มีการนำเครนขนาดใหญ่ ปั้นจันและเครื่องจักรหนักมาใช้ในการยกและวางวัสดุต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการสร้างเมืองขนาดเล็กที่เรียกว่า Boulder City ขึ้นมาเพื่อรองรับคนงานและครอบครัว ซึ่งเป็นความพยายามครั้งแรกในการสร้างเมืองที่วางผังอย่างเป็นระบบสำหรับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ภาพแสดง Boulder City ในยุคก่อสร้าง การก่อสร้างเขื่อนฮูเวอร์ เริ่มต้นด้วยการผันน้ำของแม่น้ำโคโลราโดออกจากพื้นที่ก่อสร้าง ทีมงานได้ขุดอุโมงค์ขนาดใหญ่ สี่ อุโมงค์เข้าไปในหินภูเขา หินปูนสองฝั่งของแม่น้ำ ซึ่งแต่ละอุโมงค์มีความยาวกว่า สามพัน ฟุต ประมาณ เก้าร้อยสิบสี่ เมตร การขุดอุโมงค์เหล่านี้ถือเป็นงานที่อันตราย และต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด จากนั้นทีมงานได้เริ่มเทคอนกรีตลงไปในแม่น้ำเพื่อสร้างฐานของเขื่อน แต่ปัญหาใหญ่คือความร้อนที่เกิดจากการแข็งตัวของคอนกรีตจำนวนมหาศาล ซึ่งหากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม คอนกรีตอาจเกิดการแตกร้าว และส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของเขื่อน วิศวกรจึงได้คิดค้นระบบท่อหล่อเย็นที่ฝังอยู่ภายในคอนกรีต โดยปล่อยน้ำเย็นไหลเวียนผ่านท่อเหล่านั้น เพื่อลดอุณหภูมิของคอนกรีตอย่างช้าๆ กระบวนการนี้กินเวลานานหลายปี และเป็นการใช้คอนกรีตจำนวนมากถึง สามจุดสองห้า ล้านลูกบาศก์หลา ประมาณ สองจุดสี่แปด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างทางเท้าจากนครนิวยอร์กไปยังซานฟรานซิสโก การทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่เลวร้าย คนงานกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คนได้เข้ามาทำงานในโครงการนี้ ภายใต้สภาพอากาศที่โหดร้าย ทะเลทรายโมฮาวีมีอุณหภูมิที่สูงจัดในฤดูร้อน และหนาวจัดในฤดูหนาว บวกกับสภาพการทำงานที่อันตราย การทำงานบนที่สูง การใช้เครื่องมือหนัก และการเผชิญหน้ากับฝุ่นละออง เป็นอันตรายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อรองรับคนงานและครอบครัว จึงได้มีการสร้างเมืองโบลเดอร์ซิตี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นเมืองใหม่ที่ถูกวางผังอย่างเป็นระบบ มีบ้านพัก โรงพยาบาล โรงเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ การดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของคนงานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความสูญเสียและวีรกรรม แม้จะมีความพยายามในการรักษาความปลอดภัยอย่างดีที่สุด แต่การก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่นี้ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความสูญเสียได้ มีผู้เสียชีวิตจากการก่อสร้างเขื่อนฮูเวอร์ ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คน ตัวเลขนี้อาจดูน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนคนงานทั้งหมดและขนาดของโครงการ แต่ทุกชีวิตล้วนมีความสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของเขื่อนฮูเวอร์ การผลิตกระแสไฟฟ้า เมื่อเขื่อนสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อ่างเก็บน้ำเลคมีด ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งโลกในขณะนั้น ก็เริ่มถูกเติมเต็มด้วยน้ำจากแม่น้ำโคโลราโด น้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนได้ขับเคลื่อนกังหันผลิตไฟฟ้า สิบเจ็ด ตัว ซึ่งรวมกำลังผลิตกว่า สองพันแปดสิบ เมกะวัตต์ พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จากเขื่อนฮูเวอร์ ไม่ได้เป็นเพียงพลังงานที่หล่อเลี้ยงเมืองต่างๆ ในแคลิฟอร์เนีย เนวาดา และแอริโซนาเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังงานสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรม และการเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ การสร้างเมืองและความหวัง การก่อสร้างเขื่อนฮูเวอร์ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างโครงสร้างทางกายภาพ แต่เป็นการสร้างโอกาสและสร้างความหวังให้กับผู้คนในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การจ้างงานจำนวนมหาศาลที่เกิดจากโครงการนี้ ช่วยบรรเทาผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของชาติ มุมมองต่างๆ นำเสนอแง่มุมที่หลากหลาย เขื่อนฮูเวอร์ไม่ได้เป็นเพียงโครงสร้างวิศวกรรมที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวข้อที่ก่อให้เกิดมุมมองและผลกระทบที่หลากหลายในสังคม ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ก่อนการสร้างเขื่อนฮูเวอร์ ภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอริโซนาและแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง การชลประทานเป็นอย่างจำกัด และการพัฒนาอุตสาหกรรมก็ถูกจำกัดด้วยแหล่งพลังงานที่ไม่เพียงพอ เมื่อเขื่อนฮูเวอร์สร้างเสร็จสมบูรณ์ ปัญหาเหล่านี้ก็ได้รับการแก้ไขอย่างมีนัยสำคัญ การไหลของน้ำที่สม่ำเสมอและเชื่อถือได้จากอ่างเก็บน้ำเลคมีดทำให้สามารถขยายพื้นที่ชลประทานได้อย่างกว้างขวาง นำไปสู่การเติบโตของภาคเกษตรกรรม กลายเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของประเทศ ในขณะเดียวกัน พลังงานไฟฟ้าอันมหาศาลที่ผลิตได้จากเขื่อน ได้เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมเทคโนโลยี หรือแม้แต่การเติบโตของเมืองใหญ่ เช่น ลอสแอนเจลิส และลาสเวกัส การเข้ามาของอุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างงาน แต่ยังนำมาซึ่งการลงทุน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ นอกจากนี้เขื่อนฮูเวอร์ยังเป็นตัวอย่างสำคัญของโครงการโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลกลาง ที่สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรม เขื่อนฮูเวอร์ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคตะวันตก ให้กลายเป็นศูนย์กลางของการเติบโตและเจริญรุ่งเรือง ผู้คนจากทั่วประเทศได้หลั่งไหลเข้ามาเพื่อแสวงหาโอกาสในการทำงานและการสร้างชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของแม่น้ำยังส่งผลกระทบต่อชุมชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำมาอย่างยาวนาน ซึ่งหลายครั้งการปรึกษาหารือหรือการยอมรับสิทธิของชนเผ่าพื้นเมือง อาจไม่ได้รับการใส่ใจอย่างเพียงพอ ความเสี่ยงจากภัยแล้ง ในขณะที่ทะเลสาบมีดเป็นแหล่งน้ำสำคัญ แต่ก็มีความเปราะบางต่อภัยแล้ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระดับน้ำในทะเลสาบมีดได้ลดลงอย่างน่าใจหาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิตไฟฟ้า และการจัดสรรน้ำให้กับรัฐต่างๆ ที่พึ่งพาแม่น้ำโคโลราโด ปัญหานี้ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างรัฐและหน่วยงานต่างๆ และเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ความปลอดภัย การก่อสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่มหึมาเช่นนี้ ย่อมมีความเสี่ยงต่อชีวิตของคนงาน รายงานบันทึกถึงอุบัติเหตุและการเสียชีวิตของคนงานหลายสิบคนระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความท้าทาย และความอันตรายในการทำงานกับโครงการระดับนี้ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ในอีกด้านหนึ่ง เขื่อนฮูเวอร์ เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของความสามารถของมนุษย์ ในการเอาชนะธรรมชาติ สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยี มันเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการวิศวกรรมขนาดใหญ่อื่น ๆ ทั่วโลก และเป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงบทบาทของวิศวกรรมในการพัฒนาอารยธรรม การท่องเที่ยว ปัจจุบันเขื่อนฮูเวอร์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปี ผู้คนหลั่งไหลมาเพื่อชมความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมทางวิศวกรรม ชมทัศนียภาพอันงดงามของทะเลสาบมีด และเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการก่อสร้างที่น่าทึ่ง การสร้างเขื่อนนี้จึงไม่เพียงแต่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและสาธารณูปโภค แต่ยังเป็นจุดหมายปลายทางทางวัฒนธรรมอีกด้วย บทสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้และความสำคัญ เขื่อนฮูเวอร์ คือบทพิสูจน์ถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ เมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ มันคือผลผลิตของความอุตสาหะ วิสัยทัศน์ และนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ก้าวล้ำในยุคสมัย สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเขื่อนฮูเวอร์มีมากมายประการ ตั้งแต่ความสำคัญของการวางแผนอย่างรอบคอบ การเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติด้วยความรู้และเทคโนโลยี ไปจนถึงผลกระทบที่ซับซ้อนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ความสำคัญของเขื่อนฮูเวอร์ต่อสหรัฐอเมริกา และภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้นั้นไม่อาจประเมินค่าได้ มันได้เปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง จากดินแดนที่แห้งแล้ง และถูกจำกัดด้วยธรรมชาติ สู่ศูนย์กลางการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม เขื่อนฮูเวอร์ได้จัดหาน้ำเพื่อการเกษตร ชลประทาน และอุปโภคบริโภค ควบคุมการไหลของแม่น้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม และผลิตกระแสไฟฟ้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนนับล้าน ในยุคสมัยที่เรากำลังเผชิญกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการทรัพยากรที่มากขึ้น การศึกษาเรื่องราวของเขื่อนฮูเวอร์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด มันสอนให้เราเห็นถึงความจำเป็นในการสร้างสมดุล ระหว่างความต้องการของการพัฒนากับความยั่งยืนของธรรมชาติ และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน การเจรจา และการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้าน เขื่อนฮูเวอร์จึงไม่ใช่เพียงแค่สิ่งก่อสร้างทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือเรื่องราวของการเอาชนะขีดจำกัด ความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า และเป็นมรดกที่หล่อหลอมหน้าตาของอเมริกาให้เป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ มหัศจรรย์วิศวกรรมแห่งนี้ยังคงยืนหยัดเป็นพยานถึงความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษยชาติ ในการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์และยิ่งใหญ่เกินกว่าจินตนาการ